อะไร
สวัสดีครับ
อะไร
วันนี้ ชื่อตอนอะไรดีวะเนี่ย ซีรีส์ใหม่เลยแล้วกัน
เออ
ยืนงงๆก็ตรงมาเสียตังค์นะครับผมวันนี้อยู่เอิร์ธ Indysty ครับผมแล้วก็จ่าดำนะครับผมซึ่งตอนนี้
ไอ้เหี้ยกูชอบแคปนี้ว่ะ
กำลัง เดี๋ยวนะ
แม่อะไรคุณแบบป้าเจออีกแล้วไอ้เหี้ย
ใครแม่งบอกว่า ใครแม่งบอกว่า กูยังไม่เสียตังค์
เฮ้ย
ใครยังไม่เสียตังค์ครับ
กูยังไงก็ยังไง
แล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าอะไร
แค่บอกว่าชอบ
แต่เสียหน้ามึงไปแล้วอะ
ไอ้เหี้ยแม่งกดเพลิน
หน้ามึงไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แต่กูชอบไม่ชอบ60ผมชอบ100 เปอร์ ไอบอลมึงอย่าเอาอะไรมาป้ายยากู
ยัง
โอเค วันนี้เรามาเรื่องของคีย์บอร์ดกันนะครับผมช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม
ก็ชื่อบอลนะครับก็อยู่วงการคีย์บอร์ดมาตั้งประมาณ3 ปีแล้วครับผม
ครับผม ถ้าที่นี่นึกไม่ออกนะครับผม นอกจากคีย์บอร์ดแล้ว มีอะไรครับ
ไอติมครับ
ไอติมชื่ออะไรครับ
ไผ่ทองครับผม
นี่ครับผม นอกจากได้คีย์บอร์ดแล้วได้ไอติมด้วยนะครับผม มากันได้เลย
ตอนนี้ได้รองเท้าเพิ่มด้วยนะ
วันนี้
เดี๋ยว
อะไรนะ อะไรนะ เดี๋ยวเริ่มมีเผากันหลังไหม วันนี้เราจะมาศึกษาปรึกษาเรื่องคีย์บอร์ดนะครับผม เนื่องจากผมเนี่ยไม่รู้เลย แต่คนเนี้ย
อาการหนักแล้ว
อาการหนักแล้วครับ คุณผู้ชม คือมันบอกมันจะมาป้ายยาผมนะไอเนี่ยมันบอกมันจะป้ายยาผม แต่ตอนเนี้ยมันลงแดงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราตัดกันไปก่อน คืออันเนี้ยพี่ขอถามก่อนว่า คีย์บอร์ดเนี่ย มันมีหลายแบบมากเลย เอาแบบคนไม่รู้เรื่องเลยมันมีแบบไหนบ้าง
หลักๆก็คีย์บอร์ดแบบ pre-built ทั่วไปที่เราเห็นกันก็อย่างพวกRazer Corsair อะไรพวกนี้ที่เราเห็นกันทั่วไปครับพวก gaming keyboard แล้วก็มาตัดมาอีกพวกหนึ่งจะเป็น
ครับ
พวก vintage keyboard อย่างที่จ่าดำถืออยู่เนี้ยนะครับผม
ไหนไหนจ่าโชว์หน่อยจ่าโชว์หน่อย แทนแทน ครับผม
สุดท้ายก็จะเป็น custom แบบที่เห็นอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม ก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ custom ตัวนี้ custom เหมือนกัน
อ๋อนี่ custom หมดเลย
ใช่ครับ
ความแตกต่างของระหว่างคีย์บอร์ดบ้านๆกับ คีย์บอร์ดแบบเนี้ย ถ้าทั่วไปมันมีลักษณะอะไรยังไงบ้าง
ก็หลักๆที่ความต่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวิตช์ที่เลือกใช้หรือว่าสวิตช์ที่คีย์บอร์ดวินเทจพวกนี้มีอยู่นะครับผมหลักๆก็สวิตช์อย่างพวกนี้
อืม ครับผม
แล้วก็ อีกเรื่องนึงคือตัว build quality ของมันก็อย่างที่เรารู้ๆกันว่า ของสมัยก่อนน่ะทำมาเพื่อให้อยู่ได้นานแต่ลองเคาะเคสดูครับ
อือฮึ ขอนะ อืม หนาหนาจริง
แล้วลองดูข้างหลังดูครับผม พลิกข้างหลังมาดู
ไหนขอดูข้างหลังหน่อยโหอันนี้หนักมาก
เหล็กล้วนครับเคาะดูครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นคือวินเทจก็คือ
อืม
build quality ของสมัยก่อนเป็นอย่างนี้ส่วนพวก custom เนี่ยที่ราคาเห็นราคาจะค่อนข้างสูงเนี่ยเพราะมันมีเหตุผลคือทั้งตัวส่วนใหญ่จะทำจากCNC ใช้เป็นวัสดุแพงๆเลยเช่นพวกนะอลูมิเนียม CNC ขึ้นรูปทั้งตัวหรือว่าทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะผมตัวเบสนี่ก็เป็นทองเหลืองเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เคสก็เป็น CNC อลูมิเนียมทั้งตัวครับผม
อืม โอเค แล้วพี่เห็นสวิตช์กับปุ่มเนี่ย ไอ้สีสีเนี่ย มันเป็นแค่สีหรือว่ามันต่างอะไรกันยังไงบ้าง
มัน สีเนี่ยใน community เขาจะไว้ใช้แบ่งแยกประเภทของไอแบ่งแยกตัวสวิตช์ของมันเองด้วยครับผมก็แต่ว่าจะไม่แบ่งประเภทด้วยใช้สีนะแต่ว่าสวิตช์แต่ละตัวจะมีสีแล้วก็ลักษณะที่ต่างกันไป
ครับ
อย่างเช่น
อืม
สวิตช์ ก็สวิตช์เนี่ยผมต้องแบ่งก็บอกก่อนนะแบ่งเป็น3แบบหลักๆครับผมก็
อ่าอ่า
คือ linear คือจังหวะที่พวกสวิตช์จังหวะเดียวที่กดทีเดียวแล้วลงไปเลยอย่างนี้ก็คือกดทีเดียวปื๊ดลงไปเลยอย่างนี้คือ linear อย่างที่รู้จักกันคือ
อ๋อ
IMX ไอ Cherry MX Black ที่กดทีเดียวลงไปเลย
อ๋อ อ๋อ มันคือมันจะกดแล้วมันจะ
จะมีจังหวะเดียวคือ
จังหวะเดียวคือนุ่มๆลงไปเลย
ใช่แล้วก็แบบที่ 2คือ
อ่า
tactile นะผมก็คือกดมี2จังหวะก็คือกดลงไปปุ๊บมันจะมีจังหวะ หยุดตึกหนึ่งก่อน
อ่า
จะลงไป
อ่าผมลองกดนะ อ๋อ มันจะกึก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 อ่า
ใช่ครับ สุดท้ายก็จะเป็นพวก clicky นะครับผม clicky บนนี้ก็จะมีเดี๋ยวเป็นตัวนี้ ก็กดได้เราคุ้นเคยกันก็มีเสียงคลิกคลิกคลิกอย่างนี้ครับผม
ตัวนี้ อ๋อคลิกคลิกคลิก เหมือนอารมณ์เหมือนอะไรนะ เวลาเราก
กดคีย์บอร์ด
ดคีย์บอร์ดแล้วมันจะรู้สึกกิ๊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 กใช่ไหม
เย่อย่างนี้ครับผม
อ๋อ
ก็ clicky ก็จะแบ่งได้อีกหลายแบบนะผมว่าแต่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลึกลงไปอีกนั้นอธิบายกันทั้งวันก็ไม่หมดเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องลึกอะไรผมแนะนำน่ะ
อือฮึ
ให้ลองหาซื้อเองอะไอ้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ในไทยเริ่มหาซื้อข่าวของพวกนี้ง่ายขึ้นเยอะครับผมว่าใน Shopee นี่ก็จะมีร้านที่ผมทำอยู่ก็ ParkeMech
อือฮึ
ว่า Shopee นะครับผมเดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เผื่อจะใส่ลิงก์โอเคครับผม
ครับ ครับผม
ก็จะมีเราก็จะมีสวิตช์แบบขายแยกตัวเดียวก็มีแล้วก็ซื้ออยากซื้อลองก็ลองกดซื้อลองก็ได้ครับผมว่าไอ้ส่วนใหญ่ที่เห็นบนเนี่ยไม่นับข้างบนนี้นะผมข้างบนนี้ผมเป็นของวินเทจซึ่งหาซื้อไม่มีแล้ว
อือฮึ อืม
แต่ตรงนี้ลงไปส่วนใหญ่จะมี
ตัวนี้ตัดทิ้งตัวนี้ตัดทิ้งอ่ะเรากันเหลือแค่นี้นะเหลือแค่นี้
ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะมีขายส่วนใหญ่จะมีขายแต่ว่าอาจจะไม่ครบทุกตัวนะผมเพราะบางตัวเนี่ยผมก็เป็นสวิตช์หายากของมันเองอยู่แล้วซึ่งผมได้มาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งหรือว่าผมหาซื้อมาเองจากต่างประเทศอีกทีนึงครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือจะมีขายบน
อ่ะ อืม ครับ
Shopee ร้าน ParkeMech ครับ ก็อยากลองตัวไหนก็ลองไปดูได้ผมแล้วก็มี
อืม
description อะไรที่อธิบายค่อนข้างครบถ้วนอยู่แล้วว่าเป็นสวิตช์ clicky linear หรือว่าเป็น tactile อธิบายไว้น้ำหนักการกดแบบนี้ก็ว่านไปครับผม
อืม
1 hour later.
โอเค เรามาต่อนะครับ หลังจากกินพิซซ่ากันอิ่มเรียบร้อย แล้วก็ปล่อยจ่าดูในโลกของเขาไปก่อน อ่ะ เรามาต่อกันนะครับผม วันนี้เมื่อกี้น้องบอลบอกว่ามีเรื่อง keycap ด้วย มันคืออะไรครับผม
ก็เจ้าไอ้บนสวิตช์เนี่ยก่อนจะเป็นตัวสวิตช์มันจะมีตัว keycap ตัวนี้ใช่ไหมครับผม
ครับผม
ถอดมาให้ดูเลย
อ่า
นี่ keycap เนี่ยอันนี้คือ
จึ๊บ
keycap vintage นะครับผมซึ่ง keycap เนี่ยปกติเราจะแบ่ง keycap กันหลักๆจะมี3ประเภท3ประมาณ 3-4 ประเภทใหญ่ๆนะครับผมก็คือการตัวอักษรบนหนังสือเนี่ย
ครับ
คนทั่วไปแต่คีย์บอร์ดทั่วไปที่เราเห็นกันสมัยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการใช้เลเซอร์เขียนลงหรือว่าการสกรีนลายลงบนนี้ซึ่งทำอะไรนะที่เราเห็นที่เขาเรียกกันว่าปุ่มคีย์บอร์ดลอกปุ่มคีย์บอร์ดลอกเนี่ยคือ
อ่าอ่าอ่า
คือสมัยนี้ปุ่มสีดำๆที่เราเห็นกันคือเขาเอา keycap สีขาวมาแล้วเขาก็เอาไปจุ่มสีดำแล้วเขาค่อย
อ๋อ
เอาเลเซอร์ยิงให้เป็นตัวอักษร
อ๋อก็คือ
ยิงสีออกให้เป็นตัวอักษรแต่ว่าอันนี้กลับกันคืออันเนี้ยเขาสกรีน
อ๋อ
ลายสีดำลงบน
เดี๋ยวนะ
keycap เนี่ยครับผมไม่แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งตัวเนี้ยใช่
อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้จะ
คือสกรีนลงบน keycap อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวนะ ขอรูปหน่อย
พอรูปแล้วมันจะอะไรนะนูนขึ้นมานิดนึง
ใช่ใช่ใช่มันจะไม่เหมือนอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะเรียบเรียบกว่า
อันนี้อันเรียบกว่าอ่ะแต่ผมจะอธิบายตัวเรียบมันจะมีเรียบสองไอ แล้วแต่ว่าที่ เมื่อไอที่เป็นที่นิยมในสมัยก่อนแล้วว่าเริ่มหายากในได้แต่หายากสมัยที่เพราะว่า cost ค่อนข้างแพง
อือฮึ
เริ่มมาก่อนเลยก็จะเป็นตัว dye-sub นะผมก็คืออันเนี้ยกรรมวิธีคือแทนที่จะเป็นการสกรีนลายหรือว่า เลเซอร์ลายลงบนตัว keycap ใช่ไหมเขาก็เปลี่ยนเป็นการว่าอะไรนะใช้พลาสติกที่เขาเรียกว่าพลาสติก PBT มันจะพลาสติกพวกเนี้ยมันจะทนความร้อนได้มากกว่า
อือฮึ
แล้วเขาก็ dye หมึกลงไปบนตัว keycap เลยคือ ต้องเรียกว่ายังไงอ่ะ ย้อมหมึกลงไปบนตัวลงไปข้างในเนื้อ keycap เลยทำให้มันทนกว่าพวกนี้ทนมากใช้แบบ อย่างบอร์ดตัวเนี้ยอายุ กี่ปีแล้ววะตัวนี้
น่าจะมีเลขสองเลขสามไหมั้
ข นต่ำน่าจะมี20-10 ปี ก็
อืม
ไม่มีลอกไม่มีอะไรเลย
อืมทนมาก
ทนพวกนี้ทนแต่ว่าทนที่สุดเนี่ยบรรดา cap ทนสุดก็จะเป็นแบบนี้คือเรียกเขาเรียก cap double shot คือถ้ามองข้างหน้าเนี่ยมันจะดูเหมือนกับไม่ค่อยมีอะไรธรรมดาแต่ว่าคือถ้าดูดีๆเนี่ยแต่ต้องเป็นภาพ macro ถึงจะมองเห็นว่า ผิวมันอาจจะเรียบเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย แล้วถ้าเรากลับด้านหลังมาดูนะจะเห็นรอยโมเนี่ยคือรอยโมตรงเนี้ยสีดำๆเนี่ยคือเนื้อพลาสติกที่เขาฉีกเข้าไปให้มันเป็น
อืม
ตัว
เป็นไอ้ตัวอักษรอ่า
อักษรเลยแล้วก็ฉีดพลาสติกเนี่ยครอบทับตัวอักษรอีกทีหนึ่งเพื่อให้เป็น keycap 2ชั้นเขาเรียก double shot
อ่า อ๋อ
อันนี้คือจะทนที่สุดแล้ว ใช้จน keycap พังเลยคือยังไงก็ไม่ลอก
อืม
เป็น keycap ที่ทนที่สุดแล้วแต่ก็แพงที่สุดในเวลาการผลิตทั้งหมด
อ่า
ก็ keycap ที่กับคุณภาพดีๆส่วนใหญ่เขาจะบอกไปแล้วว่าเราผลิตด้วย double shot ครับผมอันนี้คือเทคนิคไอกาเป็นอธิบายเรื่อง
ครับ
keycap คร่าวๆแต่มันก็จะมีการปริ้นอีกหลายแบบซึ่งจะไม่พูดถึงดีกว่าเพราะยาว
ครับผม อืม
คุยกันทั้งวัน
โอเคครับเอาแหละเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าถ้ามือใหม่อยากซื้อเนี่ยอยากเริ่มเล่นควรจะเป็นยังไงดี
ก็ถ้าอยากเริ่มเล่นเนี่ย ผมแนะนำว่า ให้ไปหาลองศึกษาเรื่องข้อมูลเรื่องสวิตช์ก่อนไปลองฟังดูไปลองกดดูก็ได้ตามห้างเข้าไปอะไรเงี้ยไปลองกดดู brown red เนี่ยกดเป็นยังไงชอบ feel แบบไหนแล้วจำไว้แล้วก็ ก็จำประเภทของมันไว้ดีกว่าว่าเป็น feel linear tactile clicky แล้วก็เอา keyword ของนั้นเอาไปลอง search ต่อดูว่าใน Lazada ใน Shopee อย่างเงี้ยมีแบบไหนขายบ้างเนี่ยใหม่เนี่ยผมแนะนำอยู่หลักๆก็จะมี2ตัวหลักๆหนึ่งตัวหนึ่งคือAmpro ต้องเลข2ต้อง M Pro 2นะครับผม
แอมโป 2
คอยดูนะว่าเป็นของแท้ไหมเพราะบางช็อปก็ขายของปลอมเหมือนกันผมไม่รู้เหมือนกันว่าช็อปไหนขายของปลอมนะว่าผมไม่ค่อยได้ซื้อพวกนี้เท่าไหร่
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคือซื้อมาโมเองหรือว่าจะส่งช่างโมก็ได้ผมก็รับโมนะแต่ว่าอาจจะคิวยาวนิดนึงอาจจะต้องสอบถามเข้ามาก่อนว่าว่างไหมนะผม
ครับ
ก็ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเนี่ยถ้าแบบอยากจะแบบซื้อแล้วใช้ทีเดียวจบๆเนี่ยผมก็อีกอย่างหนึ่งก็แนะนำก็จะเป็นแบรนด์ Leopold ตัวไหนก็ได้เพราะว่าไอตัวแบรนด์เขาเนี่ยคือพูดกันในไอวงการเนี่ยคือรู้ชื่อเสียงกันดีแล้วว่าเป็น pre-built ที่ดีสุดในปัจจุบันแล้ว แล้วก็แต่ถ้าเกิดอยากจะ custom แบบทำแบบเอกลักษณ์ของตัวเองไปอีกก็อาจจะเก็บเงินขึ้นมาหน่อยแต่ก็จะแพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอาจจะใช้เงินประมาณ
อือฮึ
สตาร์ทก็5หลักครับผม
5หลักนะครับผม
ต้องเตรียมตัวไว้หน่อยนะว่า5หลักคือสตาร์ท ก็จะเป็น custom อะไรพวกนี้ผมทำได้แบบอิสระตามใจชอบเลยอย่างที่ต้องการอันนี้
อื
custom ส่วนตัวผมตัวหนึ่งแต่นี่ยังไม่สมบูรณ์นะพอดีว่ารอของมันมาเพิ่มอยู่
ม อืมอันนี้แนะนำหน่อยครับว่าอันนี้เป็น custom อะไรยังไงบ้างครับผม
เนาะตัวนี้ custom ตัวนี้ชื่อ IDB 60 ครับผม
ไอดีครับ
ก็เคสตัวนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษทำจากสแตนเลสทั้งตัวทั้งก้อนนะครับผมส่วน keycap อันนี้ทำมาจากเศษไอเงินดอลลาร์เก่าครับผมเอามาอัดในเรซินทำเป็น keycap แทน
อืม ตัวนี้นี่ หายากไหมครับ
ก็ยากครับผมมีตัวเดียวในไทยครับตอนนี้
ตัวเดียวในไทยนะครับผม
ต้องฮะ
ถามคุณจ่าหน่อย
บอกเลยผมอยากได้
จ่ายเลยไหมครับ
ไม่มีตังค์ครับ
โอเคครับ
โอเคครับก็ถ้าสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับผมParkeMech Official วันนี้ก็มีเพจ Facebook เหมือนกันติดต่อเข้ามาได้ครับผม
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ โอเคนะครับผมวันนี้มาบ้านของน้องบอลนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ได้ความรู้กันเยอะมากสำหรับเรื่องคีย์บอร์ด
ใช่ฮะ
เรียกว่าคีย์บอร์ดอะไรนะ mechanical เนาะ
Mechanical Custom Keyboard
custom ใช่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตมากๆในช่วง 1-2 ปีนี้ เนาะ
ยิ่งช่วงปลายปลายปีมานี่จนถึงเมื่อต้นปีเนี่ย พีคสุดละ
peak สุดเลย
คือถึงขั้นตั้งคีย์บอร์ดต้องเอาคีย์บอร์ดมาล้าง
แล้วตั้งแต่ ถึงขั้น ถึงขั้นอะไรนะยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ร่วมแจมในกลุ่มด้วย
<laughs> ถูกต้อง
วันนี้ก็ได้ความรู้และสาระกันเยอะมาก
ฮะ
ก็ใครที่อยากชมคลิปแนวๆนี้อีกก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผม
ครับ
ก็วันไหนจะไปทำอะไรกันอีก ผมก็จะพากันไปดู
จะไปบุก อ่า
กับช่วงอะไรนะ เดินงงๆก็ตรงไปเสียตังค์นะครับผม
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เยั
บ
้ คุณผู้ชมครับ ขณะนี้ เพื่อนผมได้หายไปหนึ่งคน เขาจมไปสู่คีย์บอร์ดหนึ่งตัว กับมือถือหนึ่งอัน ขณะนี้เขากำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะเงินในบัญชีเขาจะพอไหม จอแดนที่กดไว้เจอไม่กดดีหรือเปล่า
อ้าวถ่ายกูเหรอ ไอ้เหี้ย
อ้าว โอ้ตอนนี้เขากำลังสงสัยนะครับผม เขาจะทำไงกับคีย์บอร์ดอันนี้ดี เขากำลังเริ่มมีปัญหาชีวิตครับ
กูยังไม่ตาย เคยนอนในถังน้ำแข็งเปล่า
และดีเจองแองก็เริ่มคิดได้ว่า เขาควรจะเจียดเงินจากการซื้อจอแดนมาซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้ดีหรือไม่ เขาเริ่มคิดได้ว่า มันก็ดีนะ
ยังโว้ย บอลกูเอากลับเลยได้ปะวะ
โอ้ย จ่ายตังค์ด้วย
อันเนี้ยจ่ายเต็มรองเท้าดองไว้ก่อน